สวัสดีครับ ผมอัมรินทร์ยอดำครับนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็โค้ชผู้รักษาประตูทีมชาติไทยครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นตำแหน่งที่สำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ หน้าที่ของผู้รักษาประตูคือเขาก็บอกอยู่แล้วรักษาประตูคือป้องกัน ป้องกันแล้วทำอะไรต่อครับ การร่วมเล่นกับเพื่อนร่วมทีม ไม่ว่าจะเป็นกองหลัง หรือกองกลางหรือกองหน้า ผู้รักษาประตูก็จะมีเทคนิคในการป้องกันหลาย ๆ อย่าง คือถ้าเราเล่นร่วมกับเพื่อนได้เกมของทีมเราเนี่ยก็จะมีผลที่ดีขึ้น ก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงรูปแบบในการใช้คัดเลือกน้องๆนะครับ รายการ ALTV Football Star Camp สองพันยี่สิบสาม รูปแบบที่หนึ่งก็จะเป็น Front Catch Front Catch เนี่ยก็จะมี สาม อย่างอ่าหนึ่งจะเป็น W Technique ก็คือบอลระดับสายตาอ่าต่อไป Cup Technique ก็จะเป็นบอลระดับอ่า medium หรือเข้าซองที่ภาษาไทยเรียกกัน แล้วก็อีกระดับหนึ่งก็คือบอลเลียดก็จะเป็น Scoop Technique ครับผม โดยการ set body set position เนี่ยโดยการยืนนิ่งๆครับผมรูปแบบที่สองก็จะเป็นเทคนิคแบบเดิม แต่เป็นการเคลื่อนที่การ move ไปรับด้านข้าง โดยโดยฟุตบอลเนี่ยเปลี่ยนทิศทางจากที่เขายิงตรงๆเราเนี่ยเขาอาจจะยิงออกด้านข้าง เราก็ใช้การ move ตัว แล้วก็ไปใช้เทคนิคที่ที่กล่าวมาเมื่อกี้ครับ รูปแบบที่สามก็จะเป็นการพุ่งเลียดหรือ low diving น้องๆก็ ไปฝึกได้ง่ายๆ ก็อาจจะยืน set set body แล้วก็พุ่งล้มหรือก้าวล้มไปด้านทิศทางที่บอลมา อยู่ที่การตัดสินใจว่าน้องจะตัดสินใจจะรับฟุตบอล หรือจะใช้วิธีการปัดฟุตบอล รูปแบบที่สี่ก็คล้ายๆกันเป็น high diving ครับ การพุ่งแต่บอลจะกลายเป็นบอลโด่ง และบอลเร็ว เซตร่างกายดีๆ ทิศทางตาโฟกัสที่บอล แล้วก็พุ่งเข้าไปหาบอลด้านที่บอลผู้เล่นเนี่ยเขายิงมา หรือว่าถ้ามันเป็นบอลที่แรงเกิน อาจจะใช้การปัดออกอต่อไปรูปแบบที่ห้าจะเป็น air catch หรือบอลโด่งที่ที่เรียกกัน บอลโด่งก็สำคัญ การยืนตำแหน่งการจัดร่างกาย ฟุตบอลอยู่ตำแหน่งไหน เราควรยืนตรงไหน โฟกัสบอลยังไง จังหวะไหนที่จะรับบอล จังหวะสูงสุด การจัดร่างกายป้องกันคู่ต่อสู้ที่จะเข้ามากระแทกเราได้ครับ ก็สำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ผมอยากจะฝากถึงน้องๆว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญ อย่าไปคิดว่า เรา basic ไม่ดีแล้วโดนจับมาเล่นประตู หรือคนไหนอ้วนหรือคนไหนสูงจับมาเล่นประตู ฟุตบอลบางนัดจะแพ้ชนะก็อยู่ที่ประตูนะครับ แล้วพบกันครับใน ALTV Football Star Camp สองพันยี่สิบสาม ครับ